สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ TRITON ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เกียร์ธรรมดา TRITON ปี สองพันสิบเก้า จี ที Premium เกียร์ธรรมดาครับ ก็คันนี้เข้ามาอัปเกรดฟังก์ชันไปแล้ว สองถึงสาม ครั้งแล้วนะครับ วันนี้เข้ามาเพิ่มเติมสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือระบบ Lane Departure Warning หรือ แอล ดี ดับเบิลยู เตือนออกนอกเลนนะครับ คันนี้ครับ TRITON ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เกียร์ธรรมดา จี ที Premium ก็ไม่ค่อยได้พบบ่อยนะครับ เคยรีวิวไปแล้ว สองถึงสาม ครั้งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาดูนี่ครับ ล้อยางครับ ล้อเดิมยาง บี เอฟ เค โอ ทู นะครับ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ช่วงล่างทำมาจาก Ozy Suspension นะครับ นี่นะครับ ทำเปลี่ยนสปริงแล้วก็เซ็ตโช้คนะครับ เดี๋ยวไปลองดูกันว่า feeling เป็นอย่างไร ส่วนด้านหลังเซ็ตแหนบครับ ใช้แหนบเดิมแล้วก็เซ็ตแหนบ มิติรถก็ความสูงเท่าเดิมนะครับ แต่ทรงนี่เนียนมากครับคันนี้ แล้วก็ภายนอกก็ตกแต่งตามสไตล์พี่โมครับ นี่นะครับ ก็เรียบๆครับ แต่ว่าดูมีมิติ มาต่อกันที่ภายในเลยครับ ครับ สวัสดีครับพี่โมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ๋อ เข้ามาหลายรอบแล้วนะครับ วันนี้มาเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน ที่หน้าจอตอนนี้นะครับ สตาร์ทรถปุ๊บ ระบบเตือนออกนอกเลนนะครับ Lane Departure Warning ก็จะขึ้นมาที่เรือนไมล์นะครับ สัญลักษณ์ แอล ดี ดับเบิลยู ตัวนี้ติดตั้งสวิตช์แท้ตรงรุ่นนะครับ สามารถกดเปิดปิดได้ที่สวิตช์นะครับ ถ้าเราอยากซิ่ง นี่นะครับ กดเพื่อเปิดปิด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งวันนี้ก็จะเป็นติดตั้งเซ็นเซอร์นะครับ ชุดตัวเตือนคาด belt ของฝั่งผู้โดยสาร ซึ่ง จี ที Premium เกียร์ธรรมดาก็ไม่ให้มาเหมือนกันครับ ก็เราเปิดระบบให้ไฟโชว์นะครับ ดวงนี้นะครับ จะติดในกรณีที่ฝั่งผู้โดยสารไม่คาดเข็มขัดด้วยนะครับ ไฟตรงนี้ก็จะติดอยู่ด้วย นี่นะครับ เดี๋ยวผมคาดฝั่งคนขับก่อน ตอนนี้คนขับคาดแล้วนะครับ แต่ว่าฝั่งผู้โดยสารนะครับ เดี๋ยวดูที่พี่โมนะครับ ยังไม่ได้คาดนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่โม อ่า อันนี้ฝั่งผู้โดยสารยังไม่ได้คาดนะครับ คาดเลยครับพี่ อ่า ไฟตรงนี้ก็จะโชว์ทั้งคู่นะครับ ถ้าเกิดไม่เปิดระบบเพิ่มเนี่ย มันจะติดเฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียว คนขับคาดปุ๊บ ไฟจะดับเลยครับ เดี๋ยวไปออกถนนใหญ่แล้วไปเทสกัน พอดีว่ารถพี่โมครับ อ่า อัปเกรดช่วงล่างมา เดี๋ยวให้พี่โมเล่าให้ฟังหน่อยว่าช่วงล่างทำอะไรมาบ้างครับ หลังจากที่เปลี่ยนยางเป็น บี เอฟ เค โอ ทู สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ครับผม
ก็จริงๆแล้วถ้าถามว่าเปลี่ยนอะไรก็ ยกเว้นแหนบตอนนี้ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็ปรับเฉยๆ เพราะว่ารถรถเนี่ยไม่ได้บรรทุก ส่วนเรื่องของของสมรรถนะได้ในตามที่ที่ feeling เราเราอยากได้มากกว่านะครับ แต่ว่าโช้คอัพเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยผมว่ามันจริง ๆ แล้วมันดีทุกยี่ห้อแหละ แต่มันอยู่ที่ว่ามันมันจะเข้ากับใครชอบ
ครับ
feeling แบบไหน อันเนี้ยสำคัญ
ใช่ครับ ของพี่โมนี่ทำที่ไหนมายังไงบ้างนะครับ
ผมทำที่ Ozy ครับ ก็คือเป็นเป็นเอ่อ sub tank ตัวตัวตัวล่าสุดของเขาอะนะครับ
ครับ
ถ้าถามว่าผมวิ่งขนาดไหนก็ไม่ได้วิ่งเยอะหรอก เพียงแต่ว่ารู้สึกว่า คือคนชอบทำรถอะเนาะ
ใช่
<laughs> ถ้า
อืม
ทำแล้วมันมีความสุขอะมันมันก็ก็ก็มีอยู่แค่นี้แหละ ความสุขมันอยู่แค่แค่ได้ขับรถแบบอย่างที่เราอยากให้มันเป็นนะครับเพราะว่าเราเราไม่สามารถซื้อรถขนาดแบบราคาสิบล้านหรืออะไรแบบนั้นนะเนาะณตอนนี้มันก็มีความสุขแล้ว
อืม ครับ ครับ เมื่อกี้ผมแอบส่องไปเห็นสปริงนี่เปลี่ยนเปลี่ยนของ Ozy ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ทั้งชุดเลยครับ
อ่าโช้คหน้าพร้อมสปริง แล้วก็โช้คหลัง
ใช่
อืม เป็นของ Ozy
ใช่ แต่ว่า
ราราคาทำมาเท่าไหร่ครับพี่
เออจริงๆราคาประมาณเนี่ย
ประมาณประมาณ
คือถ้าอีกสักสามร้อยมั้งก็หกหมื่น
อ๋อห้าหมื่นปลายปลาย
นะครับ ใช่แต่ว่า
หกหมื่นกลมๆ
ใช่แต่ว่าไม่รวมไม่รวมสปริงนะครับสปริงมันต้องแยกแยกอีก
<laughs> อ่าฮะ ครับ อ๋อ อันนี้คือโช้คสี่ต้น
ใช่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 แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะมีมีโปรโมชั่นมี
โช้คสี่ต้นหกหมื่นสปริงต่างหาก อืม ครับ
มีแคมเปญให้ว่าเอ่ออยากมี setup อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเท่านี้ในราคาที่ถูกลงได้ครบครบเซตไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อันนี้ก็ต้องไปติดต่อที่ Ozy Suspension
ครับออสซี่ก็จะอยู่แถวแถวสายไหม
เองนะครับ ครับ ตอนนี้ผมผมเอาออกมา test นะครับ ก็คือใจจริงอยากรู้ feeling ของของ Ozy นะครับ ว่าจูนในแบบที่พี่โมเขาชอบเนี่ย มันประมาณไหน ก็สัมผัสได้เลยครับว่ามันมันไม่โยนเหมือนรถ Triton ปี สิบเก้า นะครับ รุ่นท็อปของเดิมเนี่ยของเดิมจะมีอาการโยนนิดๆ ส่วนตัวนี้พอทำแล้ว การโค้งซ้ายขวาเนี่ยมันมันมันดีขึ้นเลย แล้วก็ยังนุ่มอยู่ แต่ยังไม่ตึงตังเท่ากับรถผมเองนะครับ อันนี้ test ในเส้นทางที่ผมใช้ประจำแล้วก็เทียบกันกับรถที่เคยขับอย่างนี้ดีกว่า แต่รถผมเนี่ยอาการโค้งซ้ายขวาจะน้อยกว่านี้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปถนนใหญ่เนี่ยเดี๋ยวจะไป test Lane Departure Warning กันนะครับ ซึ่งวันนี้มาอัปเกรดเป็นภารกิจหลักครับ ระบบ Lane Departure Warning หรือเตือนออกนอกเลนนะครับ มันจะเริ่มทำงานตั้งแต่ความเร็วเกิน หกสิบ กิโลเมตรขึ้นไปครับ สังเกตที่หน้าจอนะครับ ตอนนี้มันยังไม่ถึง หกสิบ จะเป็นตัวอักษร แอล ดี ดับเบิลยู ถ้าความเร็วเราเกิน หกสิบ เมื่อไหร่เนี่ย มันจะเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นเนี่ยครับ รูปรถกับเส้นแบ่งเลน ทีนี้การทำงานของมันก็คือ ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยว คือเราตั้งใจจะเปลี่ยนเลนเนี่ย มันจะไม่เตือน เดี๋ยววันนี้จะ test ยาวๆหน่อย มันจะไม่เตือนนะครับ อย่างเงี้ยครับเนี่ยผมเปลี่ยนเลนโดยที่เปิดไฟเลี้ยว ก็คือเราขับปกติก็จะไม่เตือนแล้วเราปิดได้ด้วย กดสวิตช์ปิดนะครับ ถ้าเราอยากซิ่งเราก็กดปิด อ่ะ เราจะใช้งานเรากดเปิดไว้ ทีนี้เดี๋ยวมาดูรถเยอะหน่อยเดี๋ยวหาจังหวะนะครับ จะไม่เปิดไฟเลี้ยว นี่นะครับ ผมจะเบี่ยงขวาแล้วครับ นี่นะครับ อ่ะมันก็จะขึ้นเตือนเลยว่าเราออกนอกเลน แต่พอเราเข้าเลนที่เราไปแล้วเนี่ย พอมันจับเส้นซ้ายขวาว่าเราอยู่ในเลนแล้ว มันก็จะกลับสถานะเดิม ประมาณนี้ นี่คือเตือนออกนอกเลน เตือนออกนอกเลนนะครับ เป็นออปชันที่มันมีอยู่ในรุ่นส่งออกเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมไปซ้ายอีกที นี่นะครับ บนเรือนไมล์ก็จะเตือน เสียงก็แก้ง่วงดีครับ <laughs> ตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่ซ่อนไว้ อืม ประมาณนี้ อ้อ นี่คราวที่แล้ว เดี๋ยว test cruise control ไปด้วยเลย คราวที่แล้ว test สั้นไปหน่อย อันนี้เดี๋ยวใช้ cruise control ไปด้วยเลยครับ นี่นะครับ แล้วก็จะสังเกตว่าหน้าจอ นี่ตอนนี้ cruise ล็อกแล้วนะครับ แล้วมีเตือนเปลี่ยนเกียร์ด้วยนะครับ สัญลักษณ์ shift ตัวนี้ เพราะว่าผมอยู่เกียร์สี่แล้ว แล้วรอบมันได้แล้ว มันจะเตือนให้เราเปลี่ยนเกียร์นี่นะครับ เดี๋ยวผมพอเหยียบคลัตช์นะครับ cruise ก็จะตัด เนี่ยแล้วรอบได้ก็เตือนเปลี่ยนเกียร์ต่อครับ ดันรีซูมก็ล็อก cruise กลับไปครับ ก็ใช้กันให้เพลิดเพลินเลยครับสำหรับรุ่น จี ที Premium บนหน้าจอนี่สนุกสนานครับ cruise control ก็จะเร่งแซงก็เร่งไปครับ แล้วพอเราจะกลับมา มันก็จะมาล็อก เหยียบคลัตช์เหยียบเบรกก็ตัดครับ นี่นะครับ คันนี้ก็น่าจะครบแล้วนะครับ ก็ทำไปทั้งกันขโมย Welcome Light Coming Home Light นะครับ จนมามี cruise control แล้ววันนี้มีเตือนออกนอกเลน แล้วก็วันนี้ขอบคุณพี่โมมากนะครับ ที่มาเป็นแขกพิเศษ แล้วก็มา test รถกัน ขอบคุณมากครับพี่โมครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ